หลังจากที่เรารับท่อนพันธุ์มาจากศูนย์ห้วยบงนะครับ โรงแป้งทั้งประมาณ100กว่าโรงเนี่ยพอได้รับท่อนพันธุ์มาแล้วก็ กระจายนะครับกระจายไปปลูกเพื่อจะให้พันธุ์ต้านทานนะครับอิทธิ1 2 3เนี่ยไปสู่มือเกษตรกร แต่โรงแป้งยังไม่ได้ให้เลยนะครับ ต้องไปทำแปลงทดลองตัวเองก่อนนะครับ อย่างที่ท่านอาจารย์เคยให้ข้อสังเกตว่าควรจะขยายให้เร็ว ตอนนี้ก็แต่ละเขาเรียกว่าโรงงานก็จะมีวิธีการปฏิบัติไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับ สถานการณ์ที่ว่า บางโรงเนี่ยเอาไปปลูกแล้ว หรือ ที่วิจัยทำวิจัยอยู่อาจารย์บางท่านทำวิจัยอยู่ว่าของท่อนพันธุ์เนี่ยที่ต้านโรคใบด่างอิทธิ1 2 3 หรือเบอร์ไหนๆเนี่ย มันสามารถใช้ได้จริงไหมท่ามกลางเขาเรียกว่า รอบๆข้างนะแปลงรอบข้างเป็นโรคใบด่างเยอะมากนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาขออนุญาตสัมภาษณ์ แนะนำอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่ ความบอดอยู่ในวงการนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวรรณสิริวรรณรัตน์นะคะ เป็นอาจารย์ในภาควิชาพืชไร่นา คณะเกษตรมหาลัยเกษตรค่ะ ก็ความชำนาญก็คือการขยายพันธุ์พืช แล้วก็การปลูกทดสอบนะคะ ปลูกทดสอบท่อนพันธุ์พันธุ์สำปะหลังนะคะ ต้องเล่าก่อนว่าตัวเองเนี่ยทำงานด้านการขยายพันธุ์ ก็คือช่วยในการที่จะนำเจิมพลาซึมก็คือตัวพันธุ์อิทธิ1 2 3เนี่ยเป็นตัว พันธุ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศ
ครับ
ก็เอาเข้ามาทางทีมปรับปรุงพันธุ์เอาเข้ามาร่วมกับมูลนิธิ สหพันธ์มันสำปะหลังแห่งประเทศไทย
สถาบัน ครับ
แล้วก็ นานแล้วค่ะ เป็นเวลานานและประมาณตั้งแต่ 6-7 ปีก่อน
อืม
ทีนี้ก็ขยายด้วยวิธีก็คือเอาเข้ามาในรูปของเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแล้วก็ขยายเป็นต้น ขยายเป็นต้นปุ๊บเขาก็ไปทดสอบในแปลง แล้วหลังจากนั้นก็เพิ่มจำนวนจนกระทั่งเอาไปทดสอบว่าพันธุ์ไหนที่มันจะทนนะคะ แล้วก็ปรับตัวกับสภาพแวดล้อมเราได้ดี ซึ่งเราก็คัดมาเป็นอิทธิ 1 2 3 เราก็ขยายเพื่อจะให้ลงแป้งไปเนาะ
อ๋อ แสดงว่าอาจารย์รับมาตั้งแต่ตัว tissue culture เลยตัวเล็กๆเลย
ใช่ ตัวเล็กๆเลย
แล้วก็เอามาขยายตั้งแต่แรกเลย7 ปีเลยเหรอครับอาจารย์ใช้เวลา
ใช่ ก็คือมันใช้เวลาในการที่จะปลูกแล้วก็ขยายในแลบแล้วก็เข้าไปในแปลงเนี่ย2
ครับ ครับ
ปี
คัดตัวที่แข็งแรงด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็ปลูกทดสอบอีก3 เพราะฉะนั้น 5เพราะฉะนั้นเราพอได้พันธุ์ปุ๊บเราก็ต้องเอาพันธุ์ที่ได้
อ๋อโอ้โห ครับ
ซึ่งตอนนั้นได้ประมาณ10,000
ครับ
ลำ
ครับ
ไปขยายด้วย X20
ครับ
ซึ่งทางมูลนิธิก็รับต่อ
อืม
จาก 10,000 ลำก็เป็นแสน
ครับ
พอเป็นแสนปุ๊บก็คือเป็นที่มาว่ามูลนิธิก็คือส่งต่อให้กับสมาคมแป้ง ซึ่งก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะเป็นปีละ7ละ700,000 800,000ล้านลำ
อ๋อ ครับ
แล้วจะมีส่วนหนึ่งค่ะที่ส่งต่อให้กับ หน่วยงานรัฐ ซึ่งก็จะเป็นหน่วยงานของกรมส่งเสริมวิชาการเกษตร
อืม อ๋อทางรัฐก็ได้ด้วยใช่ไหม
ได้ด้วยก็คือได้ประมาณ 10,000 ลำ แล้วทีเนี้ยอาจารย์นะคะอาจารย์กับทางกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยก็จับมือกันขอทุนที่จะส่งเสริมการปลูกมันสำปะหลังพันธุ์ต้านทานอิทธิ
ครับ ครับ ครับ
123 ในกลุ่มของเกษตรกร เพราะว่าเนื่องจากว่าพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังมันเยอะมากถูกไหมคะ
ครับ
ลำพังมูลนิธิเองหรือว่าทางโรงแป้งเองก็อาจจะไม่ได้มีเครือข่าย
ครับ
ครอบคลุม เพราะฉะนั้นทางกรมส่งเสริมเนี่ยเขาก็มีเครือข่ายของเกษตรอำเภอเกษตรกรแปลงใหญ่
ครับ
ซึ่งตรงนี้เราก็เข้าไปใช้ เรียกว่าอุดช่องว่างเนาะ
อืม
แล้วก็ตัวท่อนพันธุ์เนี่ยค่ะทางกรมส่งเสริมการเกษตรเขาก็มีตัวศูนย์ขยายพันธุ์
ครับ
เขาก็ใช้วิธี X20 เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
จากหมื่นลำแล้วขยายเป็นต้นกล้าเล็กๆ แล้วก็ปลูกในพื้นที่ของศูนย์ขยายพันธุ์ของกรมส่งเสริม
ครับ
แล้วพอเราได้อยู่ที่ประมาณสักแสนถึง 200,000ลำเนี่ยเราก็มาเอาลำตรงนั้นค่ะแจกให้กับเกษตรกรกลุ่มที่เป็นเกษตรกรแปลงใหญ่มันสำปะหลังในพื้นที่ที่มีการระบาดของมันสำปะหลังอย่างรุนแรง
ครับ อืม อ๋อ
ซึ่งเป็นที่มาว่าทำไมอาจารย์มาปลูกที่ขามทะเลสอที่นี่
ครับ
เพราะว่าที่นี่เป็นหนึ่งก็คือเป็นพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังอยู่แล้วสองระบาดรุนแรงมาก
ครับ
ค่ะแล้วก็สามก็คือตอนที่อาจารย์เข้ามาดูก็คือ หันซ้าย <laughs> หันขวา
ตกใจไหมครับ
ไม่มีใบที่มันปกตินะคะก็ได้รู้สึกว่าทางนี้จะปลูก 89 เนาะ
ครับ
89 ซึ่งมันเป็นพันธุ์ที่อ่อนแอที่สุด
89 ครับ
นะคะ ถึงแม้ว่าจะปลูกระยอง 72 หรือว่าห้วยบงเกษตรศาสตร์ 50 ที่มันเป็นพันธุ์ทนทาน
KU 50 ครับ ทนทานครับ
แต่เมื่อท่อนที่ใช้นานๆนะคะมันก็จะมีการสะสมโรคแล้วมันก็ทำให้ท่อนที่ใช้ต่อเนี่ยก็คืออาการหนักก็คือเรียกว่าติดเชื้อระดับสูงเลยผลผลิตมันก็ลดลงเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยคิดว่าเราน่าจะใช้พื้นที่นี้
อืม ครับ
สำหรับตัวโครงการนี้เพื่อที่จะให้เกษตรกร สนใจในการปลูกเนี่ยเราต้องปลูกให้ดูก่อน
อืม
เพราะว่าในการส่งเสริมเกษตรกรบางครั้งเนี่ยอาจจะแบบใช้ท่อนที่ติดทนทาน
ครับ
แล้วมันผลผลิตมันสูงมากเพราะฉะนั้นการที่ปลูกไปแค่ครั้งหรือสองครั้งเนี่ยมันก็ผลผลิตจะลดลงไม่เยอะเขาอาจจะยังไม่เชื่อเราก็เลยเป็นโครงการที่นอกจากไปส่งเสริมนี้เราทำแปลงสาธิต
ครับ อืม
แปลงสาธิตก็คือเปรียบเทียบพันธุ์นะคะเปรียบเทียบพันธุ์ที่มันเป็นพันธุ์อ่อนแอเช่นห้วยบงร้อยนะคะแล้วก็พันธุ์ที่ต้านทนทานก็คือเกษตรระยอง
ครับ ครับ
72 นะคะแล้วก็ตัวพันธุ์อิทธิ
ครับ
1 2 3 ทีนี้เราเปรียบเทียบเนี่ยเรามีการเก็บข้อมูลเชิงลึกคือหมายถึงว่าเก็บตั้งแต่
ครับ
เปอร์เซ็นต์การงอกนะคะชนิดดินความอุดมสมบูรณ์ของดิน
ครับ ครับ
การจัดการแปลงตามหลัก วิชาการอย่างถูกต้อง
อืม
โดยที่จะได้ไม่มีข้อสงสัยว่าพันธุ์นี้มันสามารถแสดงศักยภาพได้ไหม ต้องบอกอย่างหนึ่งนะคะว่าพันธุ์มันสำปะหลัง
ครับ
การที่มันจะได้ทั้งผลผลิตนะคะ แล้วก็ คุ้มค่าเนี่ยมันต้องจัดการ2อย่างคือเลือกพันธุ์ที่เหมาะสม2 การจัดการแปลงน้ำปุ๋ยถึงนะคะเพราะฉะนั้นคือเราก็ทำแปลงสาธิตแล้วก็แผนก็คือว่าก็
ครับ ครับ
หลังจากที่ เก็บข้อมูลทั้งปีเราก็จะขุดเก็บเกี่ยวแล้วทำงาน field day ซึ่งตัวนี้เราก็จะร่วมมือกับทางกรมส่งเสริมรวมทั้งถ้า
อืม
ทางโรงงานนะคะทางโรงงานสนใจเนี่ยเราก็จะมาจัดเป็นกิจกรรม
ครับ
field day ที่เอาผลจากแปลงตัวนี้ค่ะมาให้เห็น
ครับ ครับ
ว่าตั้งแต่2เดือน4เดือนมีการติดโรคไหมผลผลิตเป็นยังไงขุดหัวมาดูเปอร์เซ็นต์แป้ง
ครับ
แล้วก็มีการทำซ้ำที่เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้
ครับ
อบรมเกษตรกรเสร็จเรียบร้อยก็จะแจกท่อนเพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าการที่เรามีหลักฐานนะคะทำจริงให้เห็นเนี่ยมันจะทำให้เวลาที่เอาไปปฏิบัติต่อเนี่ยเกิดความมั่นใจ
อืม
รวมทั้งถึงเรามีการจัดการแปลงที่ได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นผลผลิตที่ได้เนี่ยก็จะเป็นเกณฑ์ที่มาตรฐานเพราะว่าบางครั้งเวลาที่อาจารย์ไปดูในตามแปลงเกษตรกรบางครั้งเขาก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ย
ครับ
อันที่สองคือไม่ได้วัดคุณภาพของดินความอุดมสมบูรณ์ของดินอันนี้เราก็วัดแล้วก็ใส่ปุ๋ยตามคำแนะนำ
อืม ครับงั้นขอเรียนถามอาจารย์นิดนึงครับอย่างโปรเจกต์ที่อาจารย์ตรงทำตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ทั่วคลุมพื้นที่
ก็คือ
กว้างขนาดไหนครับแล้วก็ทุกจังหวัดไหมครับที่ติดโรคใบด่าง
ถ้าเป็นในเครือของกรมส่งเสริมเนี่ยเราจะมี
ครับ
ทั้งหมดแปลงสาธิตทั้งหมด4ที่4 location ก็คือชลบุรี
ครับ ครับ
ระยองกำแพงเพชรแล้วก็ขามทะเลสอที่เป็นนครราชสีมาเราเลือกเป็นจังหวัดที่ติดโรค
ครับ ครับ ครับ
เยอะนะคะแล้ว
ที่สีแดงเลยนะ <laughs> โหดมาก
เราก็เลือกชนิดดิน
อืม
เช่นอย่างชลบุรีนี่จะเป็นทรายจัดเลยระยองเนี่ยก็ใกล้ทะเลบ้านฉางส่วนกำแพงเพชรนี่ก็คือดินนา
ครับ ครับ
แล้วก็ส่วนที่นี่มันก็คือจะเป็นดินที่ราบสูงเนาะ
อืม
ซึ่งมันจะมีลักษณะแตกต่างกันแล้วก็ดูทำในเวลาเดียวกันท่อนพันธุ์เราก็เอามาจากที่เดียวกันค่ะ
ครับ อ๋อ
ก็คือเรามีส่วนแปลงขยายที่ไร่สุวรรณนะคะ
ครับ
อันนั้นเราก็จะเป็นท่อนแปลงขยายมาพร้อมกันแล้วก็เอาข้อมูลเปรียบเทียบเลย4 location ให้เห็น
อืม
เพราะฉะนั้นในงาน field day เขาจะเห็นว่าแต่ละที่
แสดงว่าท่อนพันธุ์เหมือนกันแต่ condition ดินต่างกันละ
ใช่แล้วคนปลูกก็คือคนละกลุ่มเพราะฉะนั้น
อืม ครับ ครับ
เราจะให้เห็นว่าเวลาที่เราไปต่างพื้นที่มันอาจจะมีการปรับตัวแต่ถ้าเป็นพันธุ์ที่มีศักยภาพเขาจะปรับตัวแล้วก็ยังแสดงผลผลิตได้
อืม ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับอย่าง location ที่อาจารย์เลือกเนี่ยมันจะต้องเป็นโรคใบด่างแถวนั้นหมดเลยใช่ไหมครับต้องหนักใช่ไหมครับ
ต้องก็คือหนึ่งเป็นโรคใบด่างค่ะแล้วก็แต่ว่าจริงๆเรายังมีอีกเป็นแปลงเกษตรกรจริงๆอันนี้เราเลือก5จังหวัด
ครับ ครับ
นะคะ 5จังหวัดที่เป็นใบแดงแดงเลยแต่ว่าก็คือทำในแปลงเกษตรกร
อืม ครับ อ๋อ
200ไร่1ไร่1เบอร์
โอ้โห
อันเนี้ยก็คือจะเจ้าหน้าที่จากกรมส่งเสริมเขาจะเป็นคนเป็นพี่เลี้ยงค่ะคอยเก็บข้อมูลส่งมาให้ว่าโตเป็นยังไงมีโรคไหม
ครับ
หลักๆคือมันมีโรคไหมนะคะแล้วก็ผลผลิตเป็นยังไงเปอร์เซ็นต์แป้งเป็นยังไงเพื่อให้เราได้ข้อมูลทั้งที่เป็นเชิงเปรียบเทียบพันธุ์ในแปลงกับ
อืม
เชิงการกระจายตัว
เหมือนกับว่าทางเนี่ยทางที่อาจารย์ทำที่ว่า4สถานีนะครับชลบุรีระยองโคราช
ค่ะ ที่กำแพงเพชร
ที่กำแพงเพชรกำแพงเพชรเนี่ยตัวนี้เหมือนกับว่าเราทำโดยที่ว่าเราคุมเองอาจารย์คุมเองแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือให้เกษตรกร
ค่ะ เราคุมเอง เกษตรกรทำ
จัดการเองอ๋อมาแล้วก็มาเปรียบเทียบกันถูกไหมครับ
ใช่ มันจะได้เห็นผลว่าเวลาที่พันธุ์เนี่ยค่ะเวลาอยู่ในแปลงเกษตรกรที่
อืม ครับ
ดูแลตามเกษตรกรถนัดเนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงกับแปลงที่เราดูแลอย่างดีเพราะว่าหนึ่งก็คือตัวพันธุ์เนี่ยค่ะ
ครับ
เราเอาเข้ามาแล้วก็ทดสอบไม่ได้มากพื้นที่
ครับ
เพราะมันเป็นความเร่งด่วน
อืม
ที่จะต้องเอาออกมา
ครับ
เราทำ3 ปีก็จริงเราทำ location น้อยมากค่ะ3-4 location ในแต่ละปีเพราะฉะนั้นก็คือออกมาเนี่ยเราก็จะต้องมา ช่วยกันทดสอบเราบอกทุกคนที่ร่วมโครงการเกษตรกรว่าขอบคุณมากที่เป็นนักวิจัยให้อาจารย์เพราะว่าช่วยกันทดสอบว่าพันธุ์ไหนจะไปได้
อืม ครับ
ซึ่งท้ายสุดในโครงการอ่ะสิ่งที่เกษตรกรที่ร่วม200ท่านและแปลงอาจารย์จะต้องบอกมาให้ได้ว่าพันธุ์อิทธิ1
ครับ
2 3เหมาะกับที่ไหน
ครับ
แล้ววิธีการดูแลที่จะให้ได้ผลผลิตเป็นยังไง ค่ะ
อาจารย์ครับอย่างแปลงทดลองเนี่ยอาจารย์เริ่มปลูกประมาณวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวประมาณอะไร
ถ้าเป็น ก็คือเราจะปลูกให้ไม่เกินมิถุนาค่ะ
ครับ
ก็คือทางระยองเนี่ย
ครับ
ทางระยองชลบุรีเนี่ยเขาจะมีฝนทิ้งช่วงนานเพราะฉะนั้นเขาจะปลูกช่วงประมาณปลายปลายพฤษภา
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ทางเนี้ยก็มิถุนาไม่ให้เกินเพราะว่าฝนทิ้งช่วงเหมือนกันขามทะเลสอส่วนกำแพงเพชรเนี่ยก็คือ
ครับ
เราปลูกต้นพฤษภาเพราะฉะนั้นเวลาห่างกันไม่เกิน1 เดือน
อืม
ค่ะประมาณ1 เดือนแล้วก็เวลาที่เราเก็บผลนะคะเราก็จะไล่เก็บไปแต่ละท้องถิ่นเนี่ยที่เราไปเนี่ยไม่ห่างกัน1
ครับ
อาทิตย์เพราะนั้นผลมันก็จะอยู่ในช่วงต้นฝนแก้ใช่เราไม่ได้ทำต้นฝนกลางฝนปลายฝนเพราะว่ามันเยอะมากดูไม่ไหวแต่ว่าเกษตรกรเนี่ยแล้วแต่อย่างกาญจนบุรีที่เราไปแจกเนี่ยเขาจะ
ก็จะใกล้เคียงกัน อืม
ปลูกเร็ว หน่อยแต่ว่าถ้าทางที่เป็น ขอนแก่นเนี่ยจะปลูกช้าเพราะฝนมาช้า
ครับ อาจารย์พอจะมีข้อแนะนำไหมครับอันนี้เราคุยในเชิงวิชาการเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีเกษตรกรบางท่านเนี่ยดูว่าถ้าเป็นโรคใบด่างเนี่ยมีวิธีแก้แบบ basic basic ไหมครับนอกจากถอนทิ้งหรือมีวิธีอะไรครับ
ใช้พันธุ์ต้านทาน
อ๋อใช้พันธุ์ต้านทานอย่างเดียวเลย
เพราะว่ามันเป็นโรคที่ติดอยู่ในตัวพืชแล้วมันไม่ออกค่ะเพราะมันอยู่ในร่างกายพืชมันมีอยู่ในระบบอยู่ในนั้นเหมือนเราติดเชื้อไข้หวัดอ่ะมันก็กินยาก็ไม่ได้ช่วยร่างกายต้องแข็งแรงเพราะฉะนั้นถ้าร่างกายไม่แข็งแรงต้นไม้มันโดนเชื้อโรคเยอะแล้วเนี่ยมันก็จะอ่อนแอเพราะฉะนั้นก็ใช้พันธุ์ต้านทาน
ครับ อืม ครับ ครับ
อันที่สองคือก็ถ้าเกิดพืชที่ยังติดเชื้อไม่เยอะถ้าเราบำรุงเขาดี
ครับ
ไม่ขาดน้ำไม่ขาดปุ๋ยร่างกายเขาแข็งแรงเขาก็ยังสร้างผลผลิตได้แต่อาจจะไม่ดีเท่ากับตอนที่ไม่เป็นโรค
ครับ
ค่ะ
ขอย้อนถามอาจารย์ตอนที่ ศูนย์ห้วยบงนะครับที่เราเรียกง่ายๆศูนย์ห้วยบงเนี่ยตอนนั้นแจกท่อนพันธุ์ประมาณ
ค่ะ
380,000 ลำอาจารย์ได้ติดตามไม่ทราบเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็มีปัญหาอุปสรรคอย่างไรบ้างครับ
อ๋อ ด้วยความที่
ที่สมาคมแป้งเนาะเราเป็นเจ้าภาพ
ด้วยความที่สมาคมแป้งก็ได้แจกให้กับกลุ่มในเครือของโรงแป้งเนาะแล้วอาจารย์ก็ได้มีโอกาสได้ไปสัมผัสตรงนั้นด้วยแล้วก็รวมถึงกับที่อาจารย์ดูโครงการที่ส่งเสริมให้กับเกษตรกรทางที่ร่วมกับกรมส่งเสริม
ครับ ครับ
อันนี้ได้ทุนจากสวก
ครับ
อาจารย์เห็นความแตกต่างนิดนึงว่า
อืม
ของเราเนี่ยเน้นกลุ่มเกษตรกรเพราะฉะนั้นคือเกษตรกรมีความชำนาญ
ครับ อืม
เขาจะรู้วิธีการ จัดการแปลง
การจัดการครับ
อ่าแต่ปัญหาคือเขาไม่ค่อยอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมเช่นฝนตก ไม่ตกต้องหรือเขาไม่ได้มีระบบน้ำเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ปัญหาของเขาคือมันจะมาจากตัวฝน
อ๋อ
ที่มันมาไม่ตกต้องตาม
ไม่สม่ำเสมอครับ
แต่ว่าถ้าพอมองถึงโรงงานปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันยากมากที่จะให้ทุกโรงงานมีฝ่ายไร่ เพราะฉะนั้นก็คือปัญหาคือการจัดการจะจัดการแปลง
อืม ครับ
แบบบางโรงงานเนี่ยอาจจะให้เกษตรกรเป็นผู้จัดการหมด
ครับ
อันเนี้ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของเอาท่อนไปปลูกแล้วไม่ได้
ให้มืออาชีพจัดการ
อ่าใช่แต่ว่าถ้าเป็นโรงงานจัดการเองบางครั้งเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการว่าปลูกผิดเวลาหรือดูแลท่อนพันธุ์ไม่เหมาะสม
<laughs> โอเคครับ ครับ อืม
หรือว่า จัดการแปลงเช่นทำหญ้าทำอะไรไม่ได้
เอ๊ะอาจารย์พูดมาคำหนึ่งปลูกผิดเวลานี่ ได้ยินมาว่าบางโรงที่รับไปเนี่ยมีการปลูกช้า
ก็คือปลูกไม่ทันไปตั้งทิ้งไว้
เขารอฝนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
รอฝน คือข้อเสียของพันธุ์อิทธิ1 2 3เนี่ยด้วยความที่เขาไม่ได้โดนคัดเลือก
อืม
เป็นลูกผสมที่ผสมในประเทศไทยเนาะ
ครับ
เขามาจากข้างนอกเพราะฉะนั้นน่ะบางเบอร์เช่นอิทธิ2เนี่ยเขาจะแห้งเร็วมาก
อืม
มันจะควรจะปลูกภายในเวลาที่ตัดไม่เกิน
อ๋อรับมาแล้วก็
ปลูกเลยแต่ว่าถ้าเป็นอิทธิ1กับอิทธิ3เนี่ยทนปลูกช้าได้แล้วก็ยังรอฝนยืนอยู่ได้ไม่เกิน2เดือนถ้าได้ฝนมาเขายังแตก
ให้เร็วที่สุดนะครับ อืม อ๋อไม่เกิน 2 เดือนครับ
แต่ถ้าเป็นอิทธิหนึ่งถ้าไม่ได้ตรงช่วงฝนตกเลยเนี่ยโอกาสที่จะตายมีเยอะเพราะว่าอาจารย์เองก็ต้องไปซ่อม
อืม
แล้วก็มีรายงานของพวก ในแปลงที่เป็นเกษตรกรที่แบบแล้งฝนจัดๆอย่างอุทัยธานีเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือหายไปครึ่งแปลงเลย
โอ้
เพราะว่ามันตายไปครึ่งปกติมันจะตายอยู่ประมาณท่านไม่ได้ฝนเลยค่ะ
ครับ ครับ
ก็จะซ่อมเยอะประมาณเกือบครึ่งเหมือนกัน
นี่อาจารย์ได้รับรายงานบ้างไหมครับที่ว่า380,000ลำถ้าเราเขาเรียกอะไรจัดการไม่ดีเนี่ยมี feedback กลับมาจากโรงงานไหมครับที่100กว่าโรงที่รับไป
เท่าที่เราสำรวจ
หาย
ข้อมูลก็คือมีบางเบอร์เช่นที่สองบางเบอร์นี้ก็ตายนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ จากที่อาจารย์นั่งดูพื้นที่ปลูกที่คำนวณนะคะปกติอะมันควรจะได้มากกว่า
ครับ ครับ
ที่มันที่ส่งจำนวนต้นที่มีมา
ครับ
ค่ะก็มาจากเหมือนเปอร์เซ็นต์งอกไม่ค่อยดี 70%มั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติถ้าได้ฝนนะคะได้ฝนในพวกอิทธิหนึ่งเนี่ยมันจะงอกดี
ถ้าสมมติ380,000คิดคร่าวๆก็จะประมาณล้านกว่าใช่ไหมครับอาจารย์
ล้าน ล้านห้าค่ะ
ล้านห้าทีนี้ล้านห้าเนี่ยตายประมาณ <laughs> กี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าตาย 70%เนี่ยมันจะเหลือแค่ประมาณล้านเดียวซึ่ง
ครับ ล้านเดียว อืม
แล้วนี่คือถ้าสมมุติว่าใช้วิธี X 20ด้วยจริงๆท่อนมันต้องเยอะกว่านั้น
ครับ
เพราะว่ามันเอาไปขยายในพื้นที่ที่แบบเป็น พื้นที่ที่มีการให้น้ำ
ครับ
แล้วก็ดูแลโดยโรงงานมันควรจะได้เยอะเนาะแต่ปรากฏว่าพอในความเป็นจริงอะค่ะไอตัวที่เราไปทำเนี่ยตัวโรงงานเองอาจจะไม่ได้มีความพร้อมในการที่จะทำ X 20
อืม ครับ
100%ก็อาจจะ พื้นที่ก็น้อยลงไปอีก แล้วก็การจัดการไปให้เกษตรกร ก็จะต้องไปจัดการให้เยอะแล้วถ้าเกิดเกษตรกรไม่ได้รอฝนและรอฝนเนาะมันก็น้อยเพราะฉะนั้นมันทำให้เห็นว่า
ครับ
บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องมาคุยในเรื่องของการจัดการวางแผนปลูก
อืม
ค่ะ เพราะว่าถ้าให้มืออาชีพปลูกเนี่ยเขาจะปลูกแล้วก็ดูแลดีแต่ว่าปัญหาคือบางทีเขาก็ไม่มีน้ำ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับ X20 เนี่ยมีโรงงานทำเยอะไหมครับ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะเพราะว่าอะไรครับ
หนึ่งก็คือมันจะต้องเตรียมคนในการที่จะทำกล้า
อืม ครับ
แล้วสองมันจะต้องมีพื้นที่ให้น้ำแล้วอันเนี้ยมันใช้ในการบริหารการจัดการต้องมีการวางแผนล่วงหน้าค่ะว่าจะปลูกแปลงนี้เมื่อเดือนสมมติว่าเราทำมีนาใช่ไหมคะมันจะต้องปลูกเมษาหรือพฤษภามีการให้น้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะดังนั้นถ้าโรงงานได้รับท่อนเดือนกุมภาแล้วเขาไม่ได้บริหารจัดการเนี่ย
อืม อืม ครับ ก็
ก็จะช้าแล้วท่อนที่มาทิ้งไว้มันก็จะแห้ง
อืม ครับ
พอแห้งไปปุ๊บไอ้ท่อนโดยเฉพาะเบอร์สองเนี่ย มันก็จะทำได้เฉพาะแค่ช่วงกลางๆ
ครับ
มันก็จะทำให้จำนวนต้นที่ได้นะน้อยลง
อ๋อ
แต่ว่าก็คือรู้ว่าบางโรงงานก็ไม่ได้มีประสบการณ์เนาะ
ครับ
ค่ะอาจจะต้องแบบปีหน้าอาจจะเป็นมืออาชีพละ
อาจารย์ในทางกลับกันถ้าสมมติเราบอกเอ้ยเราไม่ทำ X20 ละให้ทำปักชำธรรมดาเนี่ยก็ต้องรีบปลูก
ก็ต้องรีบปลูกค่ะก็คือถ้าเรารู้ว่าเราฝนทิ้งช่วงอะค่ะ
ถูกไหมครับ อืม ครับ
เบอร์ที่ต้องรีบปลูกคือเบอร์สองเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามเนี่ยเขายังพอทนได้
อืม ครับ
ค่ะ
งั้นขอย้อนกลับมาเรื่องการจัดการแปลงนะครับที่แปลงทดลองของอาจารย์นะครับเราไม่พูดถึงเกษตรกรฝั่งนี้นะเอาขอที่แปลงทดลองที่อาจารย์ทดลองที่4จังหวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
ขอรายละเอียดนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าอาจารย์มีการเตรียมแปลงอย่างไรแล้วก็มีการใส่ปุ๋ยการฟรีซ
ค่ะ
การอนุบาลอย่างไรบ้างครับ
ก็จริงๆก็คือเป็น basic เลยที่แบบว่าเราจะต้องมีการเตรียมแปลงขึ้นร่องอันนี้ก็คือหลักๆแล้วระยะปลูกค่ะ
ครับ ครับ
เกษตรกรมักจะใช้ระยะปลูกที่ไม่ได้มาตรฐาน
ครับ
เราก็คือเน้นระยะปลูกก็คือต้นเนี้ยค่ะ
ครับ
เวลาที่เราทำประเมินผลผลิตอะเราจะใช้ระยะปลูกที่1เมตรคูณ1เมตร
อ๋อ 1คูณ 1
เพราะฉะนั้นผล ซึ่งเป็นระยะที่ผลผลิตได้เต็มที่แล้วก็ เรียกว่าไม่ได้น้อยจนเกินไปปกติพื้นที่1ไร่อะถ้าเราปลูก1คูณ1มันได้
ครับ
1,600 ต้น
1,600ครับ
ผลผลิตออกมาก็คือมันไม่ได้แย่งกันไม่ได้แย่งอาหารไม่ได้แย่งแสงเพราะฉะนั้นก็จะแสดงศักยภาพได้เต็มที่แต่ถ้าเกิดจะให้ลดลงมาเราก็จะอยู่ที่ประมาณ1เมตรคูณ80
ครับ ครับ อ๋อ
1.2 อันนี้เราก็จะใช้ระยะที่เป็นมาตรฐาน
ครับ
เพื่อที่1ก็คือให้ต้นแสดงศักยภาพเต็มที่2ก็คือ ทำหญ้า
ครับ
ถ้ามัน
ทำรุ่น
ทำรุ่นมันจะง่ายลดเข้าอะไรเข้าได้
ง่าย อ๋อ ก็อย่างต่ำก็ไม่น่า
1คูณ 1
ไม่น่าน้อยกว่าไม่น่าน้อยกว่า80เซน
80 เซน
กับ 1คูณเอ้ย1คูณ80ใช่ไหมครับแล้วก็1 คูณ1นี่เป็นมาตรฐานที่อาจารย์ทำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็คือ ต้นเนี้ยค่ะด้วยความที่มันโตไว
ครับ
โตไวปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าทำหญ้ายาก
อืม
มันจะคุมประมาณ3เดือนนี้ก็คือคุมหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็คือเราจะต้องจัดการหญ้าอย่างรวดเร็ว
ครับ ครับ
อย่างรวดเร็วในช่วงที่มันเริ่มตั้งตัวได้
อย่างเดือนแรกอาจารย์ทำอะไรบ้างครับอาจารย์ให้ปุ๋ยหรือว่า
ก็พอหลังจากนั้นปุ๊บพอมันเริ่มโตใช่ไหมคะก็ทำรุ่นแล้วก็เข้าเดือนที่2เนี่ยเราก็ต้องเริ่มให้ปุ๋ยละ
ครับ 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 ครับ
ถ้าเกิดมันจะมี2แบบค่ะถ้าเกิดบางพื้นที่นี่เขาจะปลูก แปลงของป้ารัตดาเนี่ยแกจะปลูกพืชคลุมดินก่อน
พระรดาที่ระยอง
ที่ระยองเขา
อ่าจำได้ครับจำได้
นั่นแหละเขาก็จะปลูกพืชคลุมดินเพราะฉะนั้นแกก็จะเราก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยทันทีแต่ถ้าเป็นแปลงของที่ชลบุรี
ครับ ครับ
ที่กำแพงเพชรหรือที่นี่ก็คือเราก็พอครบ1เดือนงอกไปเรียบร้อยเราก็ให้ปุ๋ย
อืม
ซึ่งมันจะสำคัญก็คือมันจะได้โตไวๆแล้วก็ได้น้ำฝนด้วยมันจะรีบโตมันจะทำให้การ
ครับ อ๋อช่วงเดือนแรกนะครับ
ช่วงเดือนแรกแล้วก็หลังจากนั้นมันจะเริ่มสร้างหัวแล้ว
ครับ
ช่วงนี้ถ้าเรา มีเช็คคุณภาพของดินนะคะความอุดมสมบูรณ์ถ้าเกิดว่า N ไม่พอเราก็จะเพิ่ม N ไปอีกรอบหนึ่งซึ่งสูตรของปุ๋ยเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเน้นบำรุงต้น ส่วนตัวกลางเนี่ยจะน้อยหน่อยแล้วก็บำรุงหัวซึ่งอันนี้เราก็จะใส่ตามอัตราแนะนำเลยค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นที่ที่ดินดีๆอะค่ะเราก็อาจจะในช่วง เข้าเดือนที่4เราก็จะใส่ไอตัวที่มันเป็นบำรุงท้าย
อืม
ลงหัวเนี่ยให้มาก
หัว
อันเนี้ยแต่ว่าหลักๆเลยเรื่องของการจัดการหญ้า
ครับ
เพราะว่ามันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยได้ปุ๋ยเต็มที่แล้วก็ไม่ได้แข่งขันในช่วงแรก
ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคืออาจารย์ก็ต้องเอาดินไปเช็คลำดับแรกก่อนนะครับ
ค่ะ ใช่ลำดับแรกมาถึงปุ๊บตอนที่เราไปดูพื้นที่ทั้งหมด
อันดับ เช็คดินก่อนเลยใช่ไหมครับ ครับ
ณวันที่เราตัดสินใจเลือกแปลงเราจะเก็บดินหมดเลยก็คือเวลาที่เราเก็บเราจะเก็บเป็นลักษณะแรนดอมเนาะเดินซิกแซกแล้วก็เก็บให้ทั่วแปลงอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เอามาส่งให้อย่างน้อยอะค่ะต้องได้มากกว่า1กิโลแล้วก็ส่งตัวนั้นไปที่เราใช้ก็คือภาควิชาปฐพีซึ่งเขามีบริการตรวจวิเคราะห์
อืม ครับ ครับ
เราก็จะวัดค่า organic matter
ครับ
ซึ่งอันนี้จะตัวสะท้อนของปริมาณพวกไนโตรเจน
ไนโตรเจนข้างใน
แล้วก็ P ก็คือฟอสฟอรัสโพแทสเซียมที่เป็นประโยชน์
ครับ
เราก็จะดูโดยเฉพาะที่นี่จะดูเรื่องเค็มด้วย
ใช่ครับขามทะเลสอชื่อก็บอกแล้วนะครับ
ดูเรื่องเค็มแล้วก็
<laughs> ขามทะเลสอ
<laughs> ก็จะดูว่ามันเค็มไหมแต่ปรากฏว่าที่ตรงนี้ไม่เค็มค่ะ
ไม่เค็มนะครับ
ไม่เค็มไม่เค็มไม่เค็ม
ครับ